แค่ซีลปั๊มน้ำรั่วคือเป็นขนาดนี้เลยนะครับคราบต่างๆนี้บ่งบอกได้เลยว่ารั่วมานานแล้วหนึ่งเคสหนึ่งคันนะครับกับซีลปั๊มน้ำรั่วเปลี่ยนหมดนี่จบแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นอาการประจำรุ่นนะครับที่หลายๆคันเราก็เจอกันบ่อยๆครับวันนี้ลูกค้าก็เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำหล่อเย็นแล้วก็เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำด้วยนะครับจากอาการที่เจอเลยก็คือว่าเนี่ยคราบน้ำมันนะครับมันไหลมันเยิ้มออกมาเต็มไปหมดตัวนี้เนี่ยเกิดจากซีลปั๊มน้ำรั่วนะครับเจ้าซีลเจ้าปัญหาเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัวเดียวนะครับก็คือเจ้าซีลเบอร์นี้ตัวนี้รหัสนี้นะครับอันนี้เราเราใช้เป็นของแท้หมดเลยนะครับเดิมๆที่มาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันหลุด คิว ซี หรือมันเป็นปัญหาอะไรก็คือหลายๆคันเนี่ยเราเจอบ่อยมากๆนะกับปัญหานี้นะครับแล้วก็คราบน้ำมันต่างๆเนี่ยมันจะไหลเยิ้มลงมาเต็มตรงนี้เลยนะครับเราก็จะทำการถอดตัวปั๊มน้ำนะครับตัวนี้ออกมา service แล้วก็ไล่น้ำหล่อเย็นใหม่ทั้งระบบนะครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของน้ำในหม้อน้ำหายนะครับแต่มันจะมีปัญหาเรื่องของน้ำมันเครื่องหายนั่นเองนะครับเพราะว่าคราบน้ำมันเครื่องดูจากที่เห็นนะครับเนี่ยมันขาดในระบบแน่นอนนะครับความเยอะความหนาความเต็มตรงนี้เนี่ยคือยังไงก็เสี่ยงต่อการน้ำมันเครื่องขาดแล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราดูแลให้กับเคสนี้เรามาดูชิ้นส่วนเจ้าปัญหากันนะครับสำหรับที่อาการรั่วของซีลปั๊มน้ำเนี่ยที่เราเจอกันก็จะเป็นจุดนี้นะครับซีลตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาเข้าสวมกับตัวนี้นะครับแล้วมันก็จะทำให้พวกคราบน้ำมันต่างๆเนี่ยมันไหลออกมาจากรูนี้นั่นเองนะครับก็คือจุดจุดเดียวเลยที่มันทำให้มีปัญหาแต่ว่าเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนซีลต่อเนื่องนะครับในทุกๆจุดที่เราทำการไขก็คือตัวซีลตัวนี้ด้วยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับมีการเปลี่ยนใหม่แล้วก็ซีลด้านล่างอีกหนึ่งตัวนะครับด้านล่างคือตรงนี้นะครับก็คือเรียกได้ว่าถอดหนึ่งครั้งเราเปลี่ยนให้ครบๆทุกจุดตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็ดูแลให้ลูกค้านะครับเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการทำความสะอาดเบื้องต้นให้ลูกค้าก่อนนะครับก่อนที่จะทำการติดตั้งใส่เข้าไปแล้วก็น้ำมันเครื่องที่เยิ้มไหลนะครับมันก็จะไหลออกมาจากตรงนี้นะครับไหลออกมาเรื่อยๆบริเวณตรงนี้เลยมันจะทำให้น้ำมันเครื่องในระบบของเครื่องยนต์เนี่ยขาดระบบได้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเนี่ยคือคราบต่างๆคราบน้ำมันเครื่องต่างๆที่มันไหลมาจากจุดจุดเดียวคือตรงนี้เลยเบื้องต้นนะครับเราจะมีการทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับเป็นแบบเบื้องต้นนะอาจจะไม่ได้สะอาดมากมายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามเก็บรายละเอียดต่างๆให้นะครับอันนี้ก็ถอดมาเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับผลงานล้างแบบคร่าวๆนะครับก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าตัวนี้ก็เดี๋ยวเตรียมใส่กับตัวรถแล้วนะครับอันนี้แบบล้างแบบคร่าวๆนะได้ประมาณนี้นะส่วนซีลนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเจ้าซีลเจ้าปัญหาตัวนี้เดี๋ยวจะเอาใส่เข้ากับบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างใส่เนี่ยตัวนี้มันไม่ได้เปลี่ยนยากหรือว่าใส่ยากนะครับแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนต้องดูแลนั่นเองนะครับแล้วก็สองจุดอย่างที่ว่าไปนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับซีลตัวนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ซีลอีกตัวหนึ่งนะครับจะอยู่ใต้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวประกอบแล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วบริเวณตรงที่ใส่ซีลนะครับเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยก็จะประกอบกับเสร็จนะครับแล้วก็ทำการไล่น้ำหล่อเย็น